สวัสดีค่ะ อ่า อ่าขับไป ขับไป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  ขับไปขับไป อย่ายกขึ้นสูงนะเดี๋ยวเออนั่นแหละทำอย่างนั้นแหละเออ หมุนหมุนถอยถอยแล้วหมุน อ้าวไปหมุนที่นู่นไม่ได้นะน่ะ
ฮะ
หมุนที่นู่นได้เหรอ
เฮ้ย รถ รถ
อะไรนะ
หนูเจอรถ
เออหนูจะรถรถอะไรเนี่ยเขาเรียก
อ่ารถ
อันนี้รถรถน้ำมันลูกรถน้ำมัน
เหรอ
รถน้ำมัน
รถน้ำมันหนูเลย
อ่าอันนี้รถอะไร
รถไฟ
อันนี้รถไฟ อืมถอยลูกถอย
ถอย
อืม
รถ มา มา มาชม
ไปซ้อนไปซ้อนไป ไปซ้อนท้าย
ถอยถอยมาชมถอย
เออไปซ้อนท้ายเลย
มา
ไปนั่งเลยโอ้มันนั่ง
ไปชมถอยเร็วๆ ไป ไป
น้ำเหนือไปซ้อนท้ายไป
ไป
ขยับขึ้นไปข้างในดิมังกร ขยับเข้าไปข้างในเออ เออแล้วหมุนเลยหมุนรถเลย อย่าไปยกรถนะเดี๋ยวมันไอ้นั่น
ฮะ
หมุนอย่างเดียวห้ามยกเดี๋ยวมันจะหงาย
โอ๊ย หยิบไปละ
อืม
มันจะหงายนะ
เออมันจะหงาย นั่นแหละ นั่นแหละต้องทำอย่างนั้นแน่เออ เออไปเลยลูกพี่ไปเลยลูกพี่
จะกินอ่ะ
อ้าวรถคันนี้ตันอยู่
อันนี้จะกิน
อยากกินไหม
กัน
อยากกินไหมอะ เดี๋ยวใครจะดูดก่อนกดรุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวโดดเดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งกันดูดเออเดี๋ยวให้มังกรดูดก่อน
พ่อ
แล้วก็ให้น้ำเหนือต่อ น้ำเหนือ
ฮะ รถ
อืม อืม เดี๋ยวเอาคันนี้ไปไว้ก่อน เอาคันนี้หลบก่อน
จะกินภูไทยอ่ะ
อืม
จะกินภู
เราอยากกินปูไทย
ไทย
ปูไทยอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวไปหาปู ถอยมาเลย ถอยมาเลย ถอยมา ถอยมา
ปูจะลงอ่ะ
อ๋อ จะลงมากินปูไทยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวให้มันก็ให้ไอ้น้ำเหนือลงก่อน จ้า อ่า มากินปูไทยด้วยกัน
เฮ้ย
เนี่ยมาวางตรงเนี้ย ไป กินปูไทยด้วยกัน
อืม
ช่างมัน มันตก ต้องตกพื้นห้ามกิน โอ้
โอ้ยมันมันขี่หลังเนี่ยมันขี่ข้างหลัง ไป มา ไป ไปโลตัสไหม ไปไหมโลตัส ฮะ โลตัสไปไหม ไปไหมโลตัสอะ โลตัส
มังกรจะพาไปเหรอ มังกรจะพาจะพาน้ำเหนือไปโลตัสเหรอ
ตำรวจจะขี่หลัง
เขาจะพากันไปโลตัส
รถน้ำมันมาแล้ว
อืมรถน้ำมันมาแล้ว
รถน้ำมันมาแล้ว ค่ะผมเลยค่ะเขาว่า ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวรถน้ำมันแล้ว
อ๋อ
มาขี่หลังเลยครับ ช้อนนี้เลยครับ ช้อนนี้เลย มาสบาย ช้อนนี้เลย ช้อนช้อนนี้เลยสบาย ไว้ ช้อน นี้เลยสบาย เฮ้ย
อย่าไปถูกกันนะ
อ่ะ มามามาเสียงข้างหลัง
ไม่อ่ะ
ป้า
ก็น่าก็เบื่อนะ
จะเบื่อได้ไงอ่ะ
ฮะ
จะเบื่อยังไงยังไม่เบื่อเลยเนี่ย
ก็หนูเบื่อ ก็หนูจะกลับ
หนูยังไม่เบื่อ
ก็หนูจะกลับบ้านแล้วอ่ะ
หนูไม่อยากกลับบ้านไม่ให้หนูกลับบ้านให้หนูขี่รถตัวนี้ก่อนนะ
อืม
อืม
รถแต่ยังมีอยู่
ไม่เอา
เอาอะ
มาหนูจะกลับบ้านแล้ว
เอาตัวนี้
ไม่เอามันเจ็บตูด
เดี๋ยว แล้วขี่ไปโลตัสเลยเขาไม่ไปตี
อ่ะ
เขาไปก็ไม่ตี
จะกลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ
ใช่
ไม่กลับ
ฝนจะตกเหรอ
กลับ
ฝนตกใส่หัวเลย
เอาก็หนูจะกลับ
หนูจะกลับบ้านยังไงฝนตกใส่หัวนะ
เปิดประตูให้
ไม่จะไป
เปิดประตูให้หน่อยดิ
อะไรนะ
เปิดประตู
จะไปไหน
กลับบ้าน
โอ้เดี๋ยวฝนตกอยู่อันเห็นไหมฝนตกไปไม่ได้เดี๋ยวฝนตกหยุดก่อนค่อยไป
นั่นมังกรบอกไว้แล้ว
อืม
ฝนตกอยู่ฝนเนี่ยถ้าไปไปเนี่ยถ้าไปฝนจะตกใส่หัวเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกลับ
เนี่ยเราไปดูน่ะฝนไป
จะกลับ
ไป
บ้านเบื่อ
ไม่ฝน ฮะเรากลับบ้านเบื่อ
เบื่อขี้เกียจเล่นเหรอ
ใช่
ใครอยู่บ้านอ่ะใครอยู่บ้าน
หนู
ใครอยู่บ้านอ่ะน้ำเหนือพ่อหรือยายหรือแม่
รถตำรวจไหน
ฮะ
อันนั้นเหรอ
นี่อ่ะ
ฮะไม่เห็นเลยไม่รู้เลยอ๋ออยู่นี่เหรอ
ไหนดูหน่อย
ฮะโอ้ยไม่ได้ดูอ่ะฝนตกอยู่
ถอยเลยถอยมาเรื่อยๆโอ้โห <laughs> เดี๋ยวตกนะลูกตกนะ
นี่อย่าอย่าตีกันดิ
รถอย่าตีกันดิเดี๋ยวรถชนกันนะ
เฮ้ยตีกั นะให้มันตีกันฝนตกแล้ว ให้มันถอยอยากให้มันถอยอะ
หนูจะไป
อื
อ่ะ
ม
หนูจะไปแล้ว
อืม เดี๋ยวชนชนกันนะลูก
อือ ไป อีกตัวหนึ่งอ่ะ
หืม อะไร
อันนี้อ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้อ่ะ
อ๋ออยู่ในรถไง ในรถไง อยู่ท้ายรถอ่ะอยู่ท้ายรถ ใช่ไหมมังกร
ใช่
แต่ใช่มังกรบอกว่าใช่
หนูหนูหนูจะเอาอ่ะ
อืมเดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ก็หนูจะเอาอ่ะ
อืมหนูจะเอาอ่ะ
หรือว่าเอาได้ไหม
ฮะ
ตัวตะ
หืม แบบล็อก
รูปมังกรเนี่ย นี่พ่อซื้อมา
ฮะ
เอาไหม
ไม่เอา
ถ้าไม่เอามันจะ
มันอยู่เนี้ย
ฮะ
มันอยู่เนี้ยเหรอ
เดี๋ยวเปิดดูก่อน อ้าวนี่สายไฟ
โอ้อย่าเอาอย่าไปดึงสายไฟนะลูกนะ
นี่มีของเล่นนะของเล่นหายไปไหนไม่รู้
อยู่นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
กลางวัน รอบ หนูจะเอานี้อ่ะ
เอาไหน เอาไหน เอาที่เล่นน้ำมันเหรอ ฮะ มันลึกมันลึกเล่นไม่ได้มันลึก เด็กเล่นไม่ได้ลูก
เด็กเล่นไม่ได้แต่มังกรเล่นได้
มังกรไม่ใช่เด็กเหรอ
มังกรไม่ใช่เด็กเหรอ
โอ้มังกรโตแล้วนะ ใช่ไหม
พ่อเติมน้ำให้นะ
อืมพ่อเติมน้ำให้
วันนี้พ่อจะมาแล้ว วันนี้พ่อคำโอ
โอ้พ่อ
ตำรวจเล่นไม่ได้ มันมันลุกมันลุก
อืมมันลึก
เหลือมังกรนะ
จม ฮะ
มังกรนะ
มังกรเล่นได้ไหม
มังกรเล่นได้
ฮะ
มังกรเล่นได้ไหม
ได้
น่ะเห็นไหมมังกรเล่นได้
แต่ว่ามังกรเล่นอันน้อย มังกรจะมีเรือ
อืม
ถ้าพ่อซื้อเรืออะไรก็ให้
อืม
เดี๋ยวดูเลย ถ้ามังกรมีปลามังกรจะตกเลย
โอ้
มีปีกนะ
อืม
ห้าอัน ให้น้ำเหนือมาตกไหม
ฮะ
น้ำเหนือจะตกด้วยไหม
ฮะ
กับมังกรอ่ะ
เนี่ยอันนี้มีอะไรกินนะ
อยากกินไหมแล้วก็ไปเก็บอ่ะไปเอาสิ
อยาก
เดินไปเอาดิอยากเอาขนมอะไรก็ได้
ขนมอะไร
ไปเลือกเอาเลย
ขนม เปิดไม่ได้ เปิดเลยจ้ะ มีมีมีไก่เปรี้ยว กินได้ไหม จะกินอ่ะ อันนี้อันนี้นะ ก็จะ ไม่ได้ ยังก่อนยังไปอยู่
มาเจาะให้มาเจาะให้
กินนี้ เอาละ
จับไว้ดีๆ จับไม่แน่นนะ
ก็ก่อนไม่กินหรอ
ไม่รู้
ที่ตำรวจเห็น อะไรอ่ะ กินด้วยดิ
เอาแบ่งกันด้วยเอาแบ่ง เอาแบ่งกัน
จะเอานี้อ่ะ
โอ้เดี๋ยวค่อยเอา
ครับหนูจะกินข้าวยัง
หืม
จะกินยัง ไม่กินงั้นบอกมังกรเดี๋ยวมาไปไปกินข้าวก่อน
กิน
บาย
อ่ะ
เอารถทิ้งไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวมา
พ่อใครมาเรียกอ่ะ อ่า
อ่า อันนี้เป็นของหนู
ไม่ก็ให้เพื่อนเล่นก่อนนะเดี๋ยวหนูต้องมาเล่นกับเพื่อนอีก
เดี๋ยวเอาไปก็ได้อะ
แค่ไปนั่งกินข้าวเฉย
เอา
ฝากไว้นั่งกินข้าว
จะเอาไปด้วยไหมเอาด้วยไหมเนี่ย เอา แบ่งกันกินอ่ะ อืม
อืม
เอารถฝากไว้ที่เพื่อนก่อนครับเดี๋ยวมาเล่นใหม่เนาะ
เออเดี๋ยวมาเล่นใหม่เหรอ
ไปกินข้าวแป๊บนึง
เออจะไปกินข้าวเหรอ
ให้อันนี้ให้มังกรเล่นนี้ก่อน
เออ
มังกรเล่นก่อนเนาะเดี๋ยวมากินข้าวเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
อืม พ่อน้ำเหนือมารับน้ำเหนือไปกินข้าว
ให้พูดไปด้วย
ไปล็อกดิ
ฮะ
ไปล็อกประตู มังกรไปล็อกประตูก่อน
ให้ด้วยเหรอ
เออไปล็อกประตูก่อน เดี๋ยวไอ้ปิ้งมันจะออก เดี๋ยวไว้ก่อนนะไว้ก่อน ไปล็อกก่อน
อ้าวทำไมไม่อยากไปด้วยอ่ะ
เออเอาอย่าไปใกล้นั้นเดี๋ยวมันจะช็อตไม่ได้นั่นน่ะ
เดี๋ยวเอารถ
อืม ไปล็อกประตูเดี๋ยวไอ้ปิ้งมันออก
เปิดไฟตรงไหนเนี่ย
หืม
เปิดไฟหน่อย
เปิดไม่เป็น
เปิด
ก็เปิดไม่เป็นอ่ะ
เปิด
เขาก็บอกว่าเปิดไม่เป็นนะเปิดเอา
เปิด
ก็ไม่บอกเปิดไม่เป็นอะทำไง
ก็บอกเปิด
อะไร ทำไมมังกรเป็นอย่างนี้
เปิด ดิ เปิดออกไหม เปิด
ไปปิดก่อน ไปปิดประตูก่อน ปิดประตู ล็อกก่อน ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกก่อน เดี๋ยวไอ้ปิ้งมันจะออกอ่ะ เออนั่นแหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เนี่ย
สวัสดีครับ
ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
น้ำบอกไปแล้ว
อืมน้ำเหนือก็ไปแล้วใช่ไหม เนี่ยซ้ำนี่ละ
ทำนี่แหละ